วันนี้จะทำหมู แขวน ปี๊บครับ เดี๋ยวล้างหมูก่อน เดี๋ยวเราจะหมัก อุปกรณ์ของผมก็มีตะขอนะครับ ตะขอ แล้วก็ขวดเบียร์ ก็ทำเหมือนที่เขาทำทำกันนะครับ มันสะดวกดีนะครับ ง่าย ใช้ถ่าน รอบเดียวคือสุกพอดีเลย แต่หมูนี่ยังไม่เคยลอง เคยลองแต่ไก่ ไก่หนึ่งตัวถ่านรอบหนึ่ง หมูก็น่าจะเช่นกันนะครับ เพราะว่า ความหนาความอะไรก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวจะ หมักไก่รวมไปทีเดียวด้วยนะครับ เผื่อจะย่างไปพร้อมๆกันเลย ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวสักประมาณสัก สามช้อน โรยๆหน่อย เออ น้ำมันหอย น้ำมันหอยใส่เลยไม่ต้องช้อนนะ โรยๆไปเลย ใส่ไปเลย นี่
ประมาณ
อืม ประมาณสักสามสี่ช้อนอ่ะ พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว เพราะว่า เรา ใส่เครื่องปรุงหลายอย่าง ตาลทรายสัก หนึ่งพอ โอเค แล้วก็หมักให้เข้ากันครับ หลังจากที่เราหมักได้ที่แล้วครับ เราก็เตรียมตะขอนะครับ เนี่ยครับ มาเกี่ยว ไม่เห็นนะ เออ เนี่ย เกี่ยว เกี่ยวเข้าไปอีกได้ไหม
เนี่ย
โอเค เกี่ยวเข้าไปแล้ว เอามาแขวนที่ ขวดเลยครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวทำ center ให้ดีนะ นี่จะล้มแล้ว เดี๋ยวต้องมาแขวนข้างนี้อีก ระวังมือนะครับ เวลาเกี่ยว เหลือกี่ชิ้นอะ สองชิ้น อ่ะ ลองดูซิว่าจะเกี่ยวได้ไหมนะฮะ เกี่ยวไม่ได้ก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับ
แต่ขอหมด
อ่ะ ตะขอหมด ที่จริงมีนะ ตะขอมีอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาตะขอมาอีก เกี่ยวได้ไหม เออ อ่ะ เดี๋ยวตะขอมาเพิ่มอีก
ได้
อันหนึ่ง ระวังมือครับ
มันไม่ขึ้น
อืม
ต้องเปลี่ยนที่มันเหนียว
พอเกี่ยวได้ก็โอเคแล้ว อ่า แขวน จัดระเบียบหน่อยครับ โอเค
โอเค
ทีนี้เลยเราเข้า ปี๊บอบได้แล้วครับ นึกว่าร้อนตกใจเลยครับ ตอนนี้ถ่านพร้อมแล้วนะครับ ผมก็เอาขึ้นตั้ง เตาเช่นเคยครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับ อุปกรณ์ คือ ปี๊บยาชา ปึ๊บทีนี้ปล่อยมาเลยผมหนึ่งหนึ่งเตาถ่านหนึ่งเตาถ่านต่อหนึ่งเซตเนี่ยครับ ไก่เดี๋ยวไว้ทีหลังครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูหมูย่าง ปี๊บกันนะครับว่า เป็นยังไงแต่ผมว่าจะพอแล้วครับเพราะว่าหมูก็ได้ที่แล้วครับถ่านก็ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ครับ ว้าวสวยงามครับ เดี๋ยวก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นชิ้นกินกับน้ำจิ้มแจ่วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้หมู ย่าง ปี๊บครับสวัสดีครับ